คุณปองแสงพุทธทองสุขนอก บุญกับกุศล บุญนะคำว่าบุญกับคำว่ากุศล บุญกับกุศลกราบขอบพระคุณที่เมตตา แต่ถ้าจะทำ เพราะดีใจที่ได้ทำ ถ้าทำเพื่อต้องการให้ใครมาช่วย ไม่ทำดีกว่าเจ้าค่ะ ถ้าทำเพื่อให้ใครมาช่วยไม่ทำดีกว่าเจ้าค่ะ อยู่บ้านเฉยๆ ไม่ต้องยุ่งเรื่องชาวบ้านสบายดีเจ้าค่ะ ลูกคิดอย่างคือ ทำกุศลบุญไม่หวังให้ใครมาช่วยเลย อย่ามานะ เจ้าค่ะ ขออนุญาตช่วยเหลือตัวเอง กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ ลง อะไร ลงจะเป็นบุญกุศลนะครับ มาจากไหนยังไง เจ้าข้าเสร็จแล้วก็มีลงลองอ จะ เป็นบุญกุศลนะครับอ๋อคนนี้ชื่อลงก็ไม่มีตัวดำเนี่ยเขาชื่อนี้เขาจะโบตัวดำมาไอ้นี่ไม่ใช่
เกินท่านว่าข้อความเกินมาครับ
นะ นะ
ข้อความมันเกินมาครับ
เกินมา
ครับ
เกินมาได้ยังไง
ฝ่ายเรียบเรียงปัญหา ลืมเช็คครับ
อ๋อ คำว่าบุญกับกุศลเนี่ย มันเสื่อมไปจากความรู้ของคน คนยุคนี้โดยเฉพาะชาวพุทธ คำว่าบุญกับคำว่ากุศลเนี่ยบุญคือภาษาบาลีกับปุญญะกุศลกับกุศละนี่แหละ ความหมายที่ชัดเจนของมันเนี่ยเขาเข้าใจผิดเพี้ยนไป เพราะมันเสื่อมไปนี่แหละมันผิดเพี้ยนเข้าใจเสื่อมเข้าใจไม่ได้ เข้าใจว่าบุญกับกุศลก็อันเดียวกัน เข้าใจว่าอันเดียวกันเลย ที่จริงพยัญชนะแต่ละพยัญชนะมันไม่อันเดียวกันหรอกพยัญชนะที่มันไม่เหมือนกันมันก็ไม่เหมือนกัน แม้ว่ามันจะเป็นคำที่ใช้แทนกันได้เป็นคำซิโนนีมนะเป็นคำ ที่มัน เป็นคำที่ ใช้แทนกันนั่นแหละภาษาไทยเขาว่าใช้
Synonym.
ลำลองกันไปมันคล้ายกันมีส่วนคล้ายกัน แต่มันก็มีสิ่งที่ต่างกัน แต่บุญกับกุศลนี่มันต่างกันลิบลับเลย มันไม่ได้ต่างกันคล้ายๆกันนะ บุญกับกุศลไม่ได้คล้ายกันเลย ต่างกันคนละขั้วเลย กุศลนั้นสร้างแล้วนี่สั่งสมไปเลยอาศัยไปตลอดจน จะปรินิพพานเป็นบริสารไม่ว่าจะเป็นพระอรหันต์หรือพระพุทธเจ้าต้องอาศัยกุศล บุญเนี่ยจะว่าอาศัยก็ไม่ใช่อาศัย เพราะบุญมันไม่ใช่สภาพที่มันเป็น สิ่งที่ อยู่ที่ไหน มันจะเกิดในปัจจุบันธรรมบุญเนี่ย เป็นพลังงานที่เกิดปัจจุบันชาติ และมีเหตุมีปัจจัยให้ก่อเกิดอันนี้ ถ้าใครไม่มีภูมิปัญญาเลย ไม่มีตัวบุญจะเกิดขออภัยตัวมันไม่ได้เป็นตัว มันไม่มีลักษณะอาการของบุญ ที่เป็นพลังงานชนิดหนึ่งเนี่ย เกิดขึ้นมาเลย ในคนผู้ใดก็แล้วแต่ที่ไม่มีภูมิปัญญา ผู้มีภูมิปัญญาสัมมาทิฏฐิและสามารถแม้พวกเราสัมมาทิฏฐิแล้วเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะ สัมผัสมันต้องมีเหตุปัจจัยครบพร้อมเลย สัมผัส มีรูปมีนาม มีสภาพนั้นแล้ว มีสภาพสองสัมผัสกัน แล้วเกิดอาการ เกิดอาการขึ้นมาเป็นสภาวะธรรมเรียกว่าอายตนะก็ตาม ลึกเข้าไปในนั้น เป็นเวทนา สามารถที่จะแยกแยะมีตัวธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์แยกแยะกิเลสในปัจจุบันธรรมนั่นแหละ ออกจากจิต แล้วเห็นกิเลส การเห็นกิเลสนี่ตัวปัญญา เป็นตัวญาณทัศนวิเศษ เป็นปัญญาเป็นความฉลาดเยี่ยมยอดที่มีพลังฤทธิ์มีธรรมฤทธิ์ เห็นกิเลส กิเลสจะ ถอยเลย นอกจากกิเลสมันไม่รู้ตัว ยังไม่รู้ว่าเฮ้ย ปัญญาเห็นเองแล้วนะ มันก็จะเดออยู่ พอรู้ปัญญาเห็นตัวมันพับมันจะหายไปเลย เนี่ยอาตมาอธิบายสภาวะธรรมมันเป็นอย่างนั้นเอาสภาวะมาอธิบายสู่ฟัง เพราะคนคิดไม่ถึงหรอกคิดไม่ออกหรอกว่า บุญนี่เป็น ธรรมาวุธ เป็นปัญญาวุฒิ เป็นอาวุธบุญนี่เป็นอาวุธ นะบุญเป็นอาวุธประหาร มันไม่ใช่เป็นอื่นเลยเป็นอาวุธประหารเป็นพลังงานที่นี่เกิดในปัจจุบันธรรม เกิดใน ปัจจุบันชาติทิฏฐธรรมเกิดในทิฏฐธรรม เกิดปุ๊บจัดการสำเร็จก็สำเร็จจัดการประหารได้สำเร็จก็สำเร็จ แต่ส่วนมากแล้วมันจะสำเร็จเพราะมันเป็นตัวพลังงานต่อจากฌาน เพราะคนจะปฏิบัติ ธรรมะนี่ให้เกิดฌานของพุทธนะ ต้องวงเล็บว่าฌานที่สัมมาทิฏฐิของพุทธ เป็นฌานวิสัยของพุทธ ซึ่งมันก็คือปัญญานั่นแหละคือพลังงานธรรมฤทธิ์นั่นแหละ เพราะธรรมฤทธิ์ มันเห็น กิเลสแยกกิเลสออกมันแยกกิเลสจากจิตออก ฌานนี่มันจะแยกกิเลสจากจิตออกมันเป็นสติธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์มันเป็นโพชฌงค์ อย่างน้อยโพชฌงค์สาม พอมันแยกกิเลสได้แล้วมันก็จะ มีตัวปัญญาอยู่ร่วมด้วยกับฌาน พอเจอหน้ากิเลส ทำงานทันที ทำงานแล้วกิเลสก็ ถอยลงไปกิเลสก็จะ กลัวกิเลสมันกลัวปัญญา นะ เพราะฉะนั้นมันก็จะถูกฆ่าโดยกิเลสอย่างที่กล่าวนี้ อย่างแท้จริง ส่วนกุศลนั้น มันคนละเรื่องกันเลยกุศลคือวิบากกรรม คือผลของวิบากของกรรมคุณกระทำดีกุศลก็เกิด คุณกระทำไม่ดีอกุศลก็เกิดให้คุณเป็นเครื่องอาศัยเป็นพาหะเป็นเครื่องอาศัยของชีวิตตั้งแต่เป็นจนกระทั่งตาย และก็มีสั่งสมไปเป็นพาหะ แม้คุณบรรลุเป็นพระอรหันต์คุณบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าคุณก็จะต้องมีพาหะคืออาศัย ก็อยู่ตลอดเวลาแต่บุญมันไม่เกี่ยวเลย บุญไม่ได้เป็นเครื่องอาศัยแต่มันเป็นเครื่องช่วย มันไม่ใช่เครื่องอาศัยมันเป็นเครื่องช่วยให้คุณเนี่ย พ้นทุกข์ บุญนี่มันช่วยให้พ้นทุกข์ ส่วนกุศลเนี่ยมันทำให้คุณได้มี ผลดีมีความดี เป็นพาหะเป็นสมบัติ กุศลเป็นสมบัติ แต่บุญนี่เป็นวิบัติ ไม่ได้เป็นสมบัติเลย นะ อาตมาพยายามใช้เป็นศัพท์อาจจะเป็นศัพท์หน่อยนะวิบัติและสมบัตินะ คือมันเป็นเรื่องไม่ ได้มีอะไรเป็นมันเป็นเรื่องของการทำลายการฆ่าการไม่ดีไม่งามบุญมันอยู่กับพวกไม่ดี เจอหน้าที่ไม่ดีมันมีหน้าที่ฆ่าและคนที่จะสร้างพลังงานบุญได้ ต้องเป็น อริยะ ต้องเป็นอริยชนเป็นผู้มีปัญญา อย่างแท้จริงตั้งแต่สภาวะที่มันเริ่มเป็นบุญก็เป็นฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ บุญก็ร่วมมาทั้งฌานหนึ่งสองสามสี่พอฌานสี่ก็ฌาน จะนับอีกฌานห้าก็แล้วแต่ถ้าฌานห้าแล้วเด็ดขาดต้องตาย กิเลสต้องสิ้นไม่เกิดเลย ถ้าถึงขั้นลงมือถึงขั้นบุญสมบูรณ์แบบ